วันนี้เราจะพามากินลูกชิ้นปลาทอดอยู่บริเวณข้างตึกช่อง3นะคะ พ่อค้าก็จะทอดลูกชิ้นเติมอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ลูกชิ้นก็จะมีหลากหลายมากเลยค่ะ ที่ลูกชิ้นระเบิดลูกชิ้นปลานะคะ ซึ่งเป็น signature เลยนะคะ แล้วก็จะมีไส้กรอกลูกชิ้นกุ้งนะคะ เมนูนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ รวมทั้งปลาหมึกด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็กำลังจะชุบแป้งทอดกรอบนะคะ ชุบไม้ต่อไม้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะคะ ใส่ผักชีด้วยค่ะ ลูกค้านะคะก็จะเข้ามาสั่งกันเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศกันนะคะ พ่อค้าแม่ค้าร้านนี้นะคะ พูดจาดีเป็นกันเองน่ารักยิ้มแย้มมากๆเลยค่ะ และทางร้านจะมีผักสดให้หยิบฟรีกันด้วยค่ะ ไม้นี้นะคะก็จะเป็นเต้าหู้ไข่นะคะ อร่อยค่ะแนะนำเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากมาทานแวะมาได้ที่ตลาดนัดข้างช่อง3อาคารมารีนนท์ วันอังคารและวันศุกร์นะคะ ร้านเปิดช่วงเช้าถึงบ่าย3 โมงค่ะ